สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเมษายนของชาวราศีกรกฎ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกรกฎทั้งหมด ก็ที่บางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ แล้วก็ชาวราศีกรกฎท่านใดเนาะ ที่มีการเลิกลากับคนรักไปนะครับ แต่แล้วก็แต่พอมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยหลุดออกจากกันแล้ว คุณกลายเป็นคนโสดแล้ว ฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยที่มีการเลิกลากับคนรักไป แต่พอมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยยังไม่ได้หลุดนะจ๊ะ ก็ให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักต่อไปได้เลยเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ชาวราศีกรกฎว่าในอดีตที่ผ่านมา เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณค่อนข้างเจอใครบางคนน่ะเนาะลวงหลอก เจอคำโกหกก้อนโต เจอการหักหลังครั้งใหญ่ มันคุณทำให้คุณค่อนข้างเจ็บปวดมากๆเลย แล้วมันเหมือนสูญ สูญเสีย สูญอะไรอะไรเสียศูนย์น่ะ เรื่องการเชื่อใจคนอื่นไปเลยในพักหนึ่งเลยล่ะนะครับ คุณรู้สึกโดนลวงหลอกมากๆ ในอดีตที่ผ่านมาเหมือนรู้สึกเป็นคนโง่คนหนึ่งเลยในอดีตนะ แต่คุณก็ฟื้นกลับเข้ามาได้ในอดีตเนี่ย พอเจ็บเสียใจไปก็ฟื้นกลับขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า มุมมองในความในในเรื่องชีวิตที่ค่อนข้างโตขึ้นมากๆเลยเนาะ พอมันโดนอะไรแรงๆเข้าไปเนี่ยโตขึ้นเลยนะครับ แล้วช่วงปัจจุบันล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ ปัจจุบันประมาณวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ช่วงนี้คุณก็ไม่ค่อยอยากกลับไปยุ่งวุ่นวายคนที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณนะ ที่เคยหักหลังคุณไป เคยทำไม่ดีคุณเกิดขึ้น ว่าคุณมองเขาเปลี่ยนไปเยอะมากๆ มองเหมือนเขาเป็นคนไม่ดีไปเลยอ่ะ ฉะนั้น ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากยุ่ง ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องวุ่นวายเลยนะ คุณเองก็รู้แหละว่าเขาเองยังคาดหวังในความสัมพันธ์อยู่นะ แต่คุณก็รู้สึกว่า มาเห็นค่าในวันที่มันสายไป มัน มัน มันใช่แล้วหรอ นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ย คิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันเนาะ ในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คุณเองก็รู้สึกมองเขาไม่เหมือนเดิมแล้วแล้วก็ไม่ค่อยอยากไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขาอีกคุณมองว่าฉันอยู่ตรงจุดนี้ฉันสบายใจดีแล้วนะครับไม่ต้องกลับมาก็ได้ต่างคนต่างอยู่ไปเลยยังไงฉันไม่เอาคนอย่างเธอแน่นอนนะครับแล้วไม่ต้อง พยายามกลับมา พยายามกลับมาพยายามพูดพยายามอะไรไม่ต้องพยายามแล้วไม่ต้องไม่ไม่ไม่อยากให้เขามาพยายามอะไรกับคุณทั้งสิ้น แต่เขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็อยากให้คุณเปิดใจลองฟังเหตุผลโอเคเมื่อก่อนเขาผิดจริงเขายอมรับผิดแต่ตอนนี้เหมือนเขาสำนึกผิดแล้วอะเขาเลยอยากกลับมา ทำให้ความรักมันดีขึ้นนะครับเขาเองก็หวังว่าคุณจะใจอ่อนและเปิดใจให้อีกครั้งหนึ่งลองเปิดใจก่อนสิลองคุยกันก่อนลอง พูดกันก่อนสินะครับนั่นแหละ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะจ๊ะ มาดูเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดจ้าชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ดเมษายนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้าเมษายนโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีเอ่อกรกฎบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดูกันเนาะกรกฎช่วงหนึ่งถึงเจ็ดเมษายนเป็นยังไงบ้างหนึ่งถึงเจ็ดเมษายนคุณค่อนข้างโฟกัสเรื่องการงานการเงินที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จและคุณก็อยากให้มันประสบความสำเร็จ ในอนาคตด้วยฉะนั้นคุณเลยไปโฟกัสสิ่งเหล่านั้นนะครับและช่วงนี้เองชาวกรกฎจะมีคนมาชื่นชอบชื่นชมคุณเนาะมันจะเป็นแนวรุ่นพี่แม่ปิงเราเกิดขึ้นแต่คุณก็ไม่ได้เปิดใจหรอกเนาะใครจะมาชอบคุณดีไม่ดี หลายเออประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะไม่ไม่ไม่สนใจใครไม่ชอบเรื่องของเขาแต่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำงานตะพึดตะพือ ไม่ได้สนใจว่าใครมาชอบไม่รู้ไม่ได้ชี้ไม่สนใจแต่เรื่องงานอย่างเดียวนะครับ ส่วนเขาคนนั้นเนาะก็ตามดูตามสืบตามส่องอยู่แล้วก็พยายาม ทำอะไรบางอย่างสื่อสารมาถึงคุณกดไลค์กดแชร์โพสต์เพียงถึงส่งสติกเกอร์เนี่ยพยายามสื่อคุณมาในช่วงนี้ด้วย แล้วก็ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบห้า เมษายนล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ แปดถึงสิบห้า เมษายนเนี่ยเขาเองจะพยายามหาเรื่องหาราวหาประเด็นเพื่อมาพบเจอคุณหรือพูดคุยกับคุณเกิดขึ้นนะอาจจะอ้างนู่นอ้างนี่เพื่อให้มาพูดคุยกับคุณนะคุณเองก็รำคาญรำคาญเนาะพอเขาจะพยายามพูดคุยอ่ะเพราะคุณเองก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาไม้ไหนอีกคุณก็ค่อนข้างเหนื่อยนะครับแต่คุณก็ อ่ะถ้าเขาอยากพูดคุยก็คุยนะแต่คุณจะมีระยะห่างเนาะเหมือนแต่ก่อนอ่ะพูดคุยก็แนวแบบ feel แฟนอะไรเงี้ยพอตอนนี้พูดคุยเหมือน feel เพื่อนแทนอะไรเงี้ยก็แบบพูดคุยมีระยะห่างมันทำให้เขาค่อนข้างเสียใจไปแต่เขาเองก็ยังไม่ยอมหรอกเนาะก็ยังคิดว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาพยายามไปเรื่อยๆแล้วกันเผื่อในอนาคตคุณจะใจอ่อนลงเขาเองก็ไม่อยากเสียคุณไปเหมือนกันนะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎไปแค่นี้เนาะ ชาวชาวราศีกรกฎท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ